กรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า อีเวนต์สุดว้าวสำหรับคนรุ่นใหม่ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดดีไซเนอร์สำหรับชาว plus size โดยเฉพาะ กรุงทองพลาซาจับมือกับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆ Gen Z ได้ก้าวเข้ามาเป็นตัวจริงของวงการดีไซเนอร์ไทยแบบเต็มตัว ใครมีของเท่าไหร่ ชีเสิร์ฟมาให้หมด กรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า เปิดโอกาสให้น้องๆ เยาวชนคนรุ่นใหม่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ที่มีใจรักในการออกแบบ มีของดีอย่าเก็บไว้กับตัวมาปล่อยของกันในงานกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า กติกาการแข่งขันรอบคัดเลือก แต่ละทีมส่งผลงานได้ทีมละ หนึ่ง ชุด และต้องเป็นผลงานที่สร้างขึ้นใหม่เท่านั้น ความคิดสร้างสรรค์และเอกลักษณ์ในการออกแบบต้องสอดคล้องกับวัฒนธรรมไทยพิจารณาจากความคิดสร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อ Unlimited Fashion แฟชั่นไม่มีขีดจำกัด ผู้เข้าร่วมแข่งขันต้องนำเสนอสเก็ตดีไซน์ที่เห็นถึงแนวความคิด วัสดุที่เลือกใช้และการออกแบบได้อย่างชัดเจน และผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะต้องไม่เคยรับรางวัลใดๆมาก่อน และในงานกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า ยังมีเหล่าคณะกรรมการตัวแม่ตัวมัมมาร่วมตัดสิน จะเป็นใครกันบ้างมาเริ่มที่คนแรกกันเลย
ในนามของห้างกรุงทองพลาซ่านะคะ ผู้จัดการประกวดในครั้งนี้ กรุงทองพลาซ่า Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาสุดยอดดีไซเนอร์ค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ได้แสดงศักยภาพ แล้วก็โชว์ผลงานนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่จะผลักดัน และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับดีไซเนอร์รุ่นใหม่นะคะ ในการที่จะรังสรรค์ไอเดียที่สร้างสรรค์ผ่านการออกแบบเสื้อผ้า plus size โดยไม่มีขีดจำกัดค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำจุดยืน ความเป็นศูนย์ค้าส่งเสื้อผ้า plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยค่ะ
ออน สิริออน เทียนคับประสิทธิ์ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Painkiller Atelier แบรนด์เสื้อผ้าผู้ชาย และที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ค่ะ คือออนคาดหวังจากการประกวดครั้งนี้ค่ะ คาดหวังไอเดียใหม่ๆ ที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้สาว plus size เป็นในแบบที่พวกเขาไม่เคยเป็น มันค่อนข้าง challenging อะค่ะ เพราะว่าเป็น plus size กับผ้าไทยด้วย ถ้าไม่เคยออกแบบเสื้อผ้าให้สาว plus size มาก่อนเนี่ย อยากให้ลองเรียนรู้เกี่ยวกับสรีระของสาว plus size ให้มากขึ้นว่ามี shape form ที่ต่างกัน ก็คือให้ลองศึกษาดู แล้วก็อย่าลืมศึกษาเรื่องผ้าไทยด้วยค่ะ
สำหรับเกดนะคะ เกดคิดว่าเวลาเราจะคิดดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกเลยเราจะต้องมองว่า โอเคหนึ่งชุดนี้ดีไซน์นี้เนี่ย สามารถใส่จริงได้ไหม หรือคุณจะสื่อถึง creativity อย่างเดียว แล้วก็อย่าลืมต้องคิดโชว์ด้วย ไม่ใช่ว่าคิดแค่ชุด อยากดีไซน์ก่อน แล้วก็ค่อยคิดโชว์ แล้วค่อยวิ่งมาหานางแบบไม่ คุณจะต้องทำงานให้มันเป็น step อันนี้ค่ะ เป็นเทคนิคที่น่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ
คือตือว่าตอนนี้การแต่งตัวเนี่ยมันเรื่องกระแสของเทรนด์เรื่องอะไรต่างๆ มันเป็นส่วนประกอบเนาะเพราะว่าณวันนี้คนทุกคนแต่งตัวเนี่ยคือทุกคนแต่งตัวเป็นตัวของตัวเองโลกมันเปลี่ยนไปสมัยก่อนนี่คือคนจะต้องแต่งตัวคล้ายๆกันแต่ในยุคนี้สำหรับเตือคนแต่งตัวแบบว่าต่างคนต่างแต่งต่างคนต่างมีสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็เอามาแต่งให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุด
เปิดรับสมัครคนรุ่นใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น นอกจากเหล่าคณะกรรมการกรุงทอง Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า จัดว่าเด็ดแล้ว เงินรางวัลของเราก็สุดปังไม่แพ้กัน เริ่มกันที่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง มีเงินรางวัลให้ สามหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มีเงินรางวัลให้ ห้าหมื่น บาท และสำหรับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รับไปเลย หนึ่งแสน บาท พร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ขอเชิญชวนดีไซเนอร์ทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมประกวด Krung Thong Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า ค่ะ นอกจากเกียรติบัตรที่จะได้รับจากกระทรวงวัฒนธรรม โล่และเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้ว ประสบการณ์ที่จะได้รับก็คุ้มค่ามากทีเดียวค่ะ มาร่วมพัฒนาวงการแฟชั่นไปด้วยกันนะคะ
Calling all designer นะคะสำหรับรุ่นใหม่เท่านั้นเลยนะคะ มาค่ะ รอคุณอยู่ค่ะ
มาโชว์ฝีมือกันนะคะ
การแข่งขันครั้งนี้นะคะ เปิดโอกาสให้กับนักออกแบบทุกคนนะคะ และที่สำคัญคือเงินรางวัลนะคะ ผู้ชนะได้หนึ่งแสนบาท รางวัลใหญ่เนาะ
งานนี้พกแค่ใจมาไม่พอ ต้องพกฝีมือมาด้วย แล้วเจอกัน